สวัสดีครับ ผมมิกจากมิกฟาร์มยา Channel เช่นเดิมนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ การฉีดวัคซีนนะฮะ ก็ลูกค้าบางท่านก็เริ่มฉีดเข็มสองกันแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นบุคลากรในโรงพยาบาลนะฮะ ก็กำลัง เริ่มได้รับเข็มสองกันแล้ว บางคนลูกค้าที่เข้ามาบางคนพรุ่งนี้ก็จะฉีดเข็มสองหรือว่าก็ฉีดเข็มสองกันแล้วนะฮะ ก็เขาบอกว่าก็ต้องฉีดอะเนาะ ฉีดมาแล้ว บางคนก็มีผลข้างเคียงบ้างนะฮะ อืม ก็ต้องฉีดกันไปเพราะว่ามันเป็นอาวุธเดียวที่จะต่อสู้โควิดได้ในตอนนี้นะฮะ มันมีแต่คำถามคำถามเยอะแยะไปหมดนะฮะว่า วัคซีนไหนดีที่สุด ไม่มีวัคซีนไหนไม่มีผลข้างเคียงเลยนะฮะ ก็วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดเร็วที่สุดนะฮะตอนนี้ อันนี้ที่เรารู้มาเรารู้แค่นี้นะฮะ วันนี้ไม่ได้พูดมาถึงพูดเรื่องวัคซีนนะเปลี่ยนเรื่องบ้างนะฮะมาพูดถึง โมนูพิราเวีย ความหวังอีกความหวังหนึ่งของ การที่เราจะมีอาวุธ อีกชิ้นหนึ่งเพื่อต่อสู้กับโควิดนะฮะ ก็คือเป็นยาปราบโควิดชนิดเม็ดตัวแรกนะฮะ ก็เรามาผ่านมาถึงสามครั้งแล้วนะฮะ กับสงครามที่ต่อสู้กับโควิดนะฮะ ระลอกสามนะฮะ ก็หลายประเทศก็เริ่มจากการรับมือด้วยการพื้นฐานนะ ใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ไปจนถึงตอนนี้ก็อย่างที่ว่าการฉีดวัคซีนนะฮะ เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันนะฮะ และถ้าเป็นไปได้การมีทางเลือกในการป้องกันที่หลากหลายชัดเจนและปลอดภัยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะ อย่างตอนนี้ต่างประเทศนะฮะ ก็บริษัทยายักษ์ใหญ่อย่างเมอร์กเนาะ ผู้ผลิตยาจากเยอรมนีนะฮะ ร่วมมือกับบริษัท Ridgeback Biotherapeutic พัฒนายาเม็ด เพื่อต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ชื่อว่าโมนูพิราเวียนะฮะ โมนูพิราเวีย ยารักษาโควิดที่ในตอนนี้อยู่ที่เฟสสามแล้วนะฮะของการพัฒนา ซึ่งนักวิจัยต่างออกมาบอกถึงผลลัพธ์ของยาชนิดนี้ว่าปลอดภัยและเชื่อถือได้ ว้าว โดยยาตัวดังกล่าวได้นำมาใช้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มตัวอย่าง สองร้อยสอง คนนะฮะ แม้ว่ากลุ่มยังเล็กแต่ก็ยังเป็นความหวังอยู่เนาะ ซึ่งยังไม่มีอาการรุนแรงด้วยนะ อืม ยังไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องมีอาการรุนแรงถึงขั้นต้องรักษาเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ผลปรากฏว่าผู้ป่วย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะ พูดผิด คือจำนวน สองร้อยสอง คนเนี่ย ซึ่งอาการไม่รุนแรงก็คือติดโควิด แต่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลอะไรเงี้ย เออ ก็คือ สองร้อยสอง คนนี้คือผู้ป่วยที่ค่อนข้างเฮลตี้หน่อยนะฮะ ผลปรากฏว่าผู้ป่วยที่ได้รับยาครบโดสอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา ห้า วัน ปริมาณเชื้อลดลงนะฮะ และไม่มีผลข้างเคียงนะฮะ และไม่มีอาการไม่พึงประสงค์ใดๆ ว้าว เหลือเชื่อนะ อืม นอกจากนี้ยังมาทำมาทดลองกับสัตว์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผลที่ได้คือ ยาชนิดนี้สามารถป้องกันสัตว์ทดลอง ตัวอื่นๆที่อยู่ใกล้ชิดได้ คือ ป้องกันไม่ให้เพื่อนติดนะ เออ ตัวที่กินแล้วแบบว่าไปอยู่กับเพื่อนได้ อยู่กับครอบครัวมันได้อะไรเงี้ย อืม นะฮะแล้วยาชนิดนี้ก็ต้านไวรัสชนิดที่กลายพันธุ์และไม่กลายพันธุ์ก็ได้นะได้หมดเลย ซึ่งในทางในตอนนี้นะฮะทางบริษัทเมอร์กได้จัดตั้งจดทะเบียนกับยาบริษัทอินเดียจนห้าแห่งเพื่อนำยาชนิดนี้ไปทดสอบ และเพื่อผลิตในอนาคตนะฮะ ถ้าหากมองในแง่ดียาตัวนี้อาจช่วยลดปริมาณการกระจายของเชื้อไวรัสที่กระจายอยู่ในโรงพยาบาลได้มากขึ้นนะฮะเพราะเป็นยาที่ใช้รับประทานง่ายมากนะฮะ ซึ่งผู้ป่วยสามารถทานได้ตามคำสั่งของแพทย์โดยไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาล เพื่อทำการฉีดวัคซีนนะฮะและลดปริมาณการแออัดในโรงพยาบาลได้นะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกประเทศทั่วโลกตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติสุขโดยเร็วนะฮะ ก็เป็นความหวังนะฮะว่า วันหนึ่งเราจะไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้แค่กินยาก็ได้เนาะอะไรเงี้ยอืม ก็ reference นะฮะจากกรมสุขภาพจิต ดับเบิลยู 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 ดอท คอม นะฮะแล้วก็ Health Economic Times India Times นะฮะ ก็เรียบเรียงโดย เอ่อ Along the Way นะเป็นเพจเพจหนึ่งนะฮะ ก็ ยังมีความหวังนะสักวันหนึ่งอาจจะเป็นเหมือนเพนพวกคล้ายๆโอเซลทามิเวียอะไรเงี้ยกินก็พอเนาะ เพื่อต้านหวัดอะไรเงี้ยนะฮะ หรือคล้ายๆพวก ยาพวกต้านไวรัสอื่นๆพวกเริมสุกอีใสอะไรพวกเนี้ยเนาะ กินแล้วก็ลดความรุนแรงได้อะไรเงี้ยนะฮะ ขอบคุณที่จะรับชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ